กล่อง Wifi กล่องใหม่นะจ๊ะ ไปเอามา สดๆฮ้อนๆฮอดบ้านแล้วเนาะ เนี่ย อันเก่าน่ะมัน สี่จี เนาะ อันนี้มัน ห้าจี เขาบ่บอกเราเนาะทุกคน ว่า เขาเปลี่ยนเป็น ห้าจี แล้วจั่งซี้นะเราก็ยังใช้ สี่จี อยู่มันมัน มันก็ช้าช้าล่ะ ไลฟ์สดยามใดช้ายามนั้น มื้อนี้ก็เลยไปเปลี่ยนมาแล้วเนาะ ห้าจี จ่ายเงินไปแบบ บ่รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปเป็น ห้าจี แล้วเดะ จ่ายเงิน สี่จี สี่จี อยู่มาห้าเดือนแล้วนะทุกคน เขาก็เลยคืนเงินให้แค่ อ่าร้อยเหรียญเนาะเขาจ่ายไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าใช้ไปแบบบ่คุ้มค่านะ เดี๋ยวชลิสาจะเสียบปลั๊กแล้วลองใช้เบิ่งเนาะว่าจะเป็นจั่งใดเสียบแล้วทุกคน มันขึ้น ไฟเขียวแล้วอะแต่ว่าต้องอ่านมันก่อนเนาะ ว่ามันเป็นแบบใด อ่านก็อ่านบ่ออกสารบัญแท้นี่ นี่ มันขึ้นจั่งใดล่ะนะ บ่แม่น ใส่ใส่จั่งใดอะนะ อ๋อมันขึ้นเต็มสูบแล้วทุกคน รอแป๊บหนึ่งมันขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวชลิสาจะสแกน เอาอีกเครื่องหนึ่งสแกนลองเบิ่งเนาะ มันสิได้บ่สแกนใส่ Wifi ก่อนเนาะนี่ เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้ว เอาอีกเครื่องหนึ่งมาเบิ่งก่อน สแกนเรียบร้อยทุกคน ชัดอยู่ชัดอยู่ จวดจาดจวดจาด จวดจาดอยู่เนี่ย จวดจาดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย้าย มันขึ้นไปไว้ข้างเทิงนะ เขาว่าให้แล้วบางหันว่าเอามาไว้หยัง ข่อยแค่ลองซื่อๆแหมทุกคน เออ ข่อยลองซื่อๆก็จ่มให้ข่อยล่ะผัวข่อยไปแต่สร้างแต่สร้างหยุมหัวมันอยู่ มันก็ว่าอิหยังรกเว้อข่อยก็รู้อยู่ข่อยสิย้ายอยู่ ข่อยก็ ทดสอบทดสอบเนาะอันนี้มันเป็น อันข้างหลังมันนี่มันสิมีอ่า password เนาะแล้วก็ให้เราสแกน ไวอยู่ทุกคนไวกว่าอันเก่า เพราะว่ามันเป็น ห้าจี แล้วนะ อันเก่าน่ะ เครื่องใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็น Wi-Fi แบบว่าไฟ Wi-Fi บ้านล่ะแบบพกพาได้เด้ทุกคนถอดปลั๊กเนาะ ไปได้ทุกหม้องที่มีไฟฟ้าแล้วก็สิมีสัญญาณเนาะ อยู่ในออสเตรเลียเรานี่แหละอ่า เนี่ย โอเคอยู่ทุกคน จวดจาดแล้วบัดนี้นี่ไลฟ์สดก็คือสิ บ่ติดแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าเบิ่งหมู่ก็สิโอเคอยู่แต่ว่ามัน มันบ่สุดน่ะทุกคน มันมีหนึ่งสองสามสี่เห็นบ่มันได้แค่สามขีด ขีดที่สามมันบ่มา เดี๋ยวชลิสาจะย้ายมันขึ้นไปไว้เทิงบ้านเนาะ นี่กล่อง Wi-Fi ใหม่มาแล้วจ้า